สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดแบ่งปันวัตถุมงคลหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะคะ ลำดับแรกก็จะเป็นภาพถ่ายเจริญพรนะคะ บานละสามร้อยบาทค่ะ เลี่ยมแล้วนะคะ บานละสามร้อยค่ะ เลี่ยมสวยๆกันเลยค่ะ เลี่ยมพร้อมขึ้นคอนะคะ ถ้ารับสี่บานคิดหนึ่งพันบาทค่ะ เลี่ยมสวยทุกสีนะคะ รูปถ่ายเจริญพรค่ะ บานละสามร้อยค่ะ ถ้ารับสี่บานคิดหนึ่งพันบาทค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นรูปถ่ายสมัยหลวงพ่อเป็นรองเจ้าอาวาสวัดโฆสิตารามนะคะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ในด้านหลังนะคะ มีจีวรแล้วก็เกศาหลวงพ่อด้วยค่ะ ปั๊มสิงห์ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ สมัยเป็นรองเจ้าอาวาสวัดโฆสิตารามค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นรูปถ่ายหลังยันนะคะ เลี่ยมสวยๆเลยค่ะ ด้านหลังก็เป็นจีวรปั๊มสิงห์นะคะ มีสายสิญจน์ด้วยค่ะ รูปถ่ายหลังยันออกปีหกสามนะคะ สร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บาทนะคะ บาทละสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ เลี่ยมสวยๆเลยค่ะ บานละสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ รูปถ่ายหลังยันค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นรูปเลื่อนสมณศักดิ์ปีหกสามนะคะ ด้านหลังก็จะมีจีวรหลวงพ่อค่ะ มีปั๊มสิงห์ มีเกศาด้วยค่ะ เลื่อนสมณศักดิ์ปีหกสามนะคะ หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นชานหมากค่ะ ชานหมากหลวงพ่อนะคะ ก็จะมีจีวรและเกศาด้วยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ชานหมากหลวงพ่อค่ะ มีจีวรและเกศานะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นลูกอมคลั่งค่ะ ลูกอมคลั่ง สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รับประกันพระแท้แน่นอนค่ะ สนใจรายการไหนแอดไลน์มาสอบถามได้ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง เก้า หก ค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ